สำหรับใครที่อยากเริ่มต้นทำอสังหาโดยที่เป็นมือใหม่นะครับคำแนะนำนะครับ วันนี้เนี่ยถ้าเรามีทุนไม่เยอะนะครับ มีทุนน้อยๆเนี่ยควรเริ่มต้นจากการเป็นนักขายอสังหาก่อนนะครับ วันนี้คุณแค่ขับรถไปตระเวนตามซอยต่างๆ วันนี้ถ้าคุณเจอที่ดิน หรือเจอบ้านที่เขากำลังประกาศขาย คุณเสนอตัวไปช่วยที่จะเป็นโบรกเกอร์หรือไปช่วยที่จะหาลูกค้ามาให้โดยการสร้างเพจของเราขึ้นมา แล้วก็ช่วยทางการตลาดออนไลน์นะครับ หรือว่าวันนี้ใครมีโอกาสที่จะสร้างบ้านขายคำแนะนำก็คือควรจะสร้างบ้านหลังเล็กๆก่อนในราคาล้านต้นๆหรือสองล้านต้นๆก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้สิ่งสำคัญที่เรา จะต้องเรียนรู้ก็คือประสบการณ์นะครับ อันที่หนึ่งถ้าเราหัดทำบ้านหลังเล็กๆนะครับราคาไม่สูงเนี่ยสิ่งที่เราจะได้คือประสบการณ์ในการทำบ้านครั้งแรก ประสบการณ์ในการเจอลูกค้า ประสบการณ์ในการกู้ธนาคาร ประสบการณ์ในการพัฒนาที่ดิน หรือไม่ก็ประสบการณ์ในการที่จะทำการตลาดออนไลน์นะครับ สิ่งเหล่านี้เราค่อยๆทำไปเราก็จะค่อยๆได้ประสบการณ์คำแนะนำนะครับวันนี้ถ้าเราเพิ่งทำใหม่เนี่ยไม่แนะนำให้ทำบ้านที่มีราคาสูงๆนะครับ เพราะว่าบ้านที่ราคาสูงๆเราจะเจอลูกค้าที่ มีรายละเอียดเยอะ พอที่เราเจอลูกค้าที่ต้องการรายละเอียดเยอะ ถ้าเรามีประสบการณ์ไม่สูงเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะครับ เพราะฉะนั้นหลังแรกแนะนำให้เป็นหลังที่ง่ายๆ หลังที่ราคาไม่สูง และที่สำคัญคือกลุ่มลูกค้าเราจะมากด้วยครับ คำแนะนำก็คือว่า มันเหมือนกับการที่เราปลูกต้นไม้นะครับ เราควรจะปลูกต้นไม้จากต้นกล้าต้นเล็กๆก่อน ให้มันค่อยๆ หยั่งรากลึกลงไปและค่อยๆเติบโต เจอแดดเจอฝนรดน้ำพรวนดิน ค่อยๆเติบโต เช่นเดียวกันครับ วันนี้ถ้าเราเริ่มฝึกประสบการณ์จากการทำอสังหาจากเล็กๆน้อยๆแบบไม่ต้องใช้ทุนเลย ค่อยๆทำไปตามกำลังและศักยภาพที่เรามีเราจะค่อยๆเติบโตไป พอวันหนึ่งประสบการณ์เราเยอะความมั่นใจเราจะมากขึ้นทำให้เราสามารถกล้าทำบ้านที่ราคาสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเราแต่ถ้าเกิดเราเริ่มต้นจากการทำขายเลย โดยที่เรายังไม่มีความรู้ประสบการณ์อะไรเลย มันเหมือนกับเราไปล้อมต้นไม้ใหญ่มาแล้วมาปลูก แน่นอนครับ ต้นไม้ใหญ่ไม่มีรากแก้ว เพราะฉะนั้นเวลาเจอลม เจอแดด เจอฝน เจอพายุ โอกาสล้มก็จะมีสูง ยิ่งอสังหานะครับ เป็นงานที่ต้องใช้ทุนสูง ถ้าเราทำเลยโดยที่เราไม่ฝึกและมีประสบการณ์เนี่ย เวลาล้มก็มีโอกาสล้มได้ อันนี้ก็คือพูดถึงตัวเองก็เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นคำแนะนำสำหรับมือใหม่แล้วก็ไม่มีทุนเยอะนะครับ แนะนำให้ค่อยๆทำไปทีละเล็กละน้อยนะครับ เราจะมีความมั่นใจ เราจะมีความกล้า พอเราประสบการณ์มากขึ้น เราค่อยๆพัฒนาตัวเอง แล้วค่อยๆเติบโตเหมือนต้นไม้ที่ค่อยๆแผ่กิ่งก้านนะครับ ครับ สวัสดีครับ